ในตอนเด็กๆ ใครที่ชอบเล่นเกม ก็คงจะรู้จักคำว่า GM หรือ Game Master กันเป็นอย่างดีใช่ไหมล่ะครับ เพราะอาชีพนี้เป็นเหมือนกับตัวแทนของนักพัฒนาเกมที่จะเข้ามาพูดคุย ดูแลผู้เล่นโดยตรง มีเกมเมอร์มากมายที่ใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนเด็กว่า โตขึ้นไป ผมอยากจะทำงานสายนี้ เพราะว่าจะได้อยู่กับเกมเยอะๆ แต่ความเป็นจริงแล้ว มันก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็เป็นได้ โดยในคลิปนี้เราจะพาคุณไปล้วงลึกถึงประวัติของ Artto GM ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้กระแสของเขาก็เรียกได้ว่ามาแรงสุดๆสำหรับวงการเกมมือถือเลย เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยครับ และหากคุณเป็นคนที่สนใจและอยากเข้ามามีส่วนร่วมในการทำคอนเทนต์กับทาง Bangkok Esports ก็สามารถทำได้เพียงแค่สมัคร Membership ในราคาเพียงแค่ 80 บาทเท่านั้น ก็จะมีสิทธิ์โหวตเกมที่คุณอยากให้เราทำได้ในแต่ละครั้ง และยังได้รับตราสุดเท่ที่จะขึ้นเวลาคอมเมนต์หรือ live chat อีกด้วย และมาเป็นส่วนหนึ่งของวงการ e-sport กันนะครับ เหมือนเดิม หากชื่นชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางเรานะครับ Artto ได้รู้จักกับเกมตั้งแต่ยังเด็กน้อย ในยุคที่เกมตลับหรือเครื่องฟามิคอมกำลังเป็นที่นิยม ที่บ้านของเขาได้ซื้อเครื่องนั้นมาไว้ที่บ้าน เลยทำให้เขาได้สัมผัสกับเกมตั้งแต่ยังเยาว์วัย จากจุดนั้นเขาก็เริ่มรับรู้ถึงความสนุกของการเล่นเกม ซึ่งความชื่นชอบในจุดนั้นไม่ได้เล่นแค่ขำๆ แต่เป็นการเล่นแบบจริงจังในชนิดที่ว่านั่งเล่นทั้งวันเลยทีเดียว พอถึงตอนมัธยมต้น กระแสของเกมคอนโซลก็เริ่มเบาบางลง และก็เริ่มมีกระแสของเกม PC แรงขึ้นมาแทน จนทำให้ Artto ได้เริ่มเล่นเกมบน PC อย่าง King of Kings ที่ถือว่าเป็นเกมเก็บเลเวลยุคแรกๆในไทยเลย จากจุดนั้นเขาก็เล่นเกมต่างๆ ที่เป็นกระแสในไทยเรื่อยมา เมื่อเด็กคนไหนก็ตามที่มีความหลงใหลในเกม มันก็ไม่แปลกที่พ่อแม่ของคนคนนั้น จะมีความเป็นห่วง เพราะกลัวลูกติดเกมจนเกินไป และเสียการเรียนได้ และพ่อแม่ของ Artto ก็คือหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกัน
ปกติถ้าให้พูดตรงๆเลยก็คือที่ผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่หลายๆคนแบบไม่อยากให้ลูกเล่นเกมเนี่ยเกิดจากความที่ไม่เข้าใจแล้วก็ความเป็นห่วงมากกว่านะครับเขาอาจจะห่วงเราว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะเสียสุขภาพเสียการเรียนอะไรแบบนี้ซึ่งของอาร์ตตอนนั้นน่ะเราจะมีการแบบเหมือนตกลงกับที่บ้านไว้ข้อดีของบ้านอาร์ตก็คือแบบเอ้ยพ่อแม่เป็นคนที่แบบฟังเหตุผลนะครับเราตกลงกันไว้เลยว่าแบบโอเคเล่นเกมได้นะแต่ว่าเกรดเนี่ยห้ามต่ำกว่า 3.8 แล้วก็ต้องมีแบบแบ่งเวลาออกไปอ่านหนังสือทั่วไปบ้างออกไปแบบทำกิจกรรมข้างนอกบ้านบ้างเล่นบอลพ่ออาเป็นนักบอลนี่ครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยนักบอลด้วยเขาก็แบ่งเวลาได้แม่ก็เลยแบบว่าโอเคถ้าเกิดแบ่งเวลาได้แบบพ่อนะครับเราก็สามารถเล่นได้พูดง่ายๆนะครับเราก็คือเราต้องไม่เอาความชอบของเราเนี่ยไปทำให้กระทบกับชีวิตด้านอื่นๆ
Artto เองไม่ได้แค่ชื่นชอบการเล่นเกมเก็บเลเวลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เขาเล่นมันทุกแนว เรียกได้ว่าตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนั้น เขาไม่เคยห่างหายจากการเล่นเกมเลยแม้แต่วันเดียว ถึงแม้ Artto จะเป็นเกมเมอร์สาย hardcore แต่เขาก็ยังไม่ได้วาดฝันว่าตัวเองจะกลายเป็น pro player เพราะเขาได้ประเมินตัวเองแล้วว่า ยังไม่ได้มีฝีมือระดับที่จะประสบความสำเร็จในการแข่งขันได้ และยังคงโฟกัสกับการเรียนเป็นหลักก่อนเสมอ อย่างไรก็ตามตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนอยู่นั้น Artto ก็ได้ตั้งเป้าหมายไว้ลึกๆแล้วว่า สักวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นมืออาชีพที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเกมให้ได้ เนื่องจากชื่นชอบมันเป็นอย่างมาก และก็เห็นศักยภาพในวงการเกมมานาน เพราะในสมัยที่ยังเล่นเกมเก็บเลเวล Artto ก็ได้เริ่มหาเงินจากเกม โดยการขายไอเทมในเกมเป็นเงินจริง ๆ ด้วย ในตอนนั้นวงการเกมในไทยยังถือว่ามีขนาดเล็กมากทำให้ Artto เลือกที่จะเรียนสายวิชา IT เพื่อที่ว่าในอนาคตจะย้ายไปวงการเกมได้ แต่ยังคงไม่ได้ตั้งเป้าหมายแบบจริงๆจังๆว่าจะทำงานในวงการเกมหรือไม่ ในตอนใกล้เรียนจบมหาวิทยาลัย Artto เองก็เล่นเกม Hearthstone อยู่หนักมากๆ จนเริ่มมีฝีมือ และได้มีโอกาสไปแข่งขันเกม Hearthstone ที่จัดโดย ESL จนได้แชมป์ในประเทศไทย และก็ไปแข่งต่อที่ต่างประเทศอีกด้วย นั่นถือว่าเป็นครั้งแรกที่ Artto ได้ลิ้มรสชาติของการแข่งขัน e-sport และทำให้เขาเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการ Hearthstone มากขึ้น จนทำให้มีคนมาชวนเขาไปลองพากย์การแข่งขันด้วย และก็เริ่มรับรู้ว่าวงการเกมยังมีอาชีพอีกมากมายหลากหลายสาย
เราไปแข่งของเป็นทัวร์ของสิงคโปร์ครับเป็น Southeast Asia เขาก็จะคัดคนแต่ละประเทศเนี่ย ก็คือมีการแข่งออนไลน์ในแต่ละประเทศด้วยแล้วก็แบบไปออฟไลน์ที่สิงคโปร์ ตอนแรกเราแข่งอย่างเดียวก่อนนะครับแล้วก็ไปได้รางวัลที่ไทยคือได้ที่1ไปแล้วก็ไปแข่งที่สิงคโปร์ต่อนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือแบบโอเคคนในกลุ่ม Hearthstone ก็มีรู้จักบ้างนะครับก็เลยแบบตอนที่มันมีแบบพวกแบบงาน meeting อะไรแบบนี้เขาก็อยากให้เราไปช่วยเหมือนกับเป็น caster ให้ด้วย
หลังจากที่เรียนจบมหาวิทยาลัย Artto ก็ได้ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ตามสายที่เรียนมา แต่เมื่อเวลาผ่านล่วงเลยไป 2 ปี Artto ที่เล็งเห็นว่าวงการเกมในไทยเริ่มเติบโตขึ้นแล้ว เลยตัดสินใจที่จะลาออกจากบริษัทที่ทำอยู่ เพื่อไปเข้าทำงานในบริษัทเกมแทน ในตำแหน่งที่หลายๆคนคงคุ้นหูกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือ GM นั่นเอง ที่น่าสนใจก็คือเงินเดือนที่ได้จากการเป็นโปรแกรมเมอร์ของบริษัทเดิมนั้น เยอะกว่าการเป็น GM ด้วย แต่ Artto ก็ยังคงเลือกที่จะทำตาม passion ของเขาอยู่ดี
ตอนที่เรียนจบตอนแรกอ่ะคือจบ IT Audit BIT Audit ก็คือเหมือนกับเป็นการตรวจสอบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อธุรกิจนะครับก็ไปทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ก่อนนะครับอยู่ประมาณ2ปีแล้วก็เห็นว่าธุรกิจเกมมันโตขึ้นมาแล้วเราก็คุยกับที่บ้านตอนแรกที่ยังไม่อยากสมัครมาที่บริษัทเกมเลยเพราะว่าธุรกิจเกมมันยังไม่โตขนาดนั้นแล้วก็ที่บ้านเขายังไม่มีความมั่นใจในธุรกิจเกมเราก็เลยเลือกที่จะไปสมัครใน เป็นโปรแกรมเมอร์ก่อนนะครับเพื่อที่จะเห็นว่าเอ้ยเราสามารถมีงานที่แบบมั่นคงทำได้นะไม่ใช่ว่าแบบเรียนจบมาแล้วหางานไม่ได้นะครับหลังจากที่เราทำไป2ปีเนี่ยเราก็ไปคุยกับที่บ้านว่าเอ้ยเราอยากทำในสิ่งที่เราชอบมากกว่าก็เลยเลือกที่มาสมัครบริษัทเกมตอนที่เข้ามาที่ไกน่าครับสมัยนั้น ด้วยโครงสร้างองค์กรเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น game operation รวมๆครับก็คือเข้ามาเป็น game operation ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะไปแบ่งสายทีว่าโอเคสายงานที่เราจบมาเนี่ยควรจะไปทำงานด้านไหน ความจริงเป็น GM ไหมก็คือ GM เลย เพราะว่าต้องเล่าก่อนว่าเรื่อง GM เล่าเรื่องงานของ GM ก่อนแล้วกันแต่คนน้องๆน่าจะอยากรู้นะครับก็คือก่อนอื่นต้องแบ่งก่อนว่า GM กับแอดมินนะครับความจริงสมัยก่อนนะเราจะใช้คำว่า GM กับคนที่ทำงานเกมทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยมันมี Facebook เข้ามานะครับแล้วก็บางทีน้องๆเห็นว่า Facebook เขาใช้คำว่าแอดมินคนที่ไปตอบเพจคือแอดมินไม่ใช่ GM อันนี้ความจริงอยากให้ลบคำว่าแอดมินออกไปเลยนะครับก็คือทุกคนเนี่ยเป็น GM เพราะฉะนั้นตอนแรกที่สมัครมาก็คือเราก็ตั้งใจเลยว่าเราจะมาทำงานเกมเต็มที่นะครับความจริงเงินเดือนโปรแกรมเมอร์ตอนนั้นมากกว่าตอนที่ย้ายมาที่นี่ด้วยนะครับแต่ว่าด้วย passion แล้วก็ด้วยเราเห็นว่าธุรกิจเกมมันโตไวมากๆจริงๆตอนนั้นเราก็เลือกที่ว่า เรามาอยู่ตรงนี้เราอาจจะโตไวกว่าจริงๆก็ได้ถามว่าทะเลาะไหมไม่มีเพราะอย่างที่บอกว่าแบบพ่อแม่ด้วยพ่อแม่เข้าใจว่าแบบโอเค เขาส่งให้เราเรียนจบหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตเป็นของเราแล้วเราเลือกที่จะทำอะไรเราก็ทำได้เลยแต่ว่าเราต้องบอกเขาก่อนว่าแบบไม่ใช่อยู่ดีย้ายงานไม่บอกอะไรอย่างนี้เราก็บอกให้เขาเห็นว่าแบบ เกมคือตอนนั้นก็มีแบบมีข้อมูลไปบอกเลยว่าแบบธุรกิจเกมในไทยเนี่ยที่ผ่านมามันโตมากโตเร็วมากในระยะเวลาไม่กี่ปีเพราะฉะนั้นเราคิดว่า เราไม่ได้ชอบโปรแกรมเมอร์ขนาดนั้นแต่ว่าเรามี passion กับเกมมากกว่านั้นเยอะนะครับเราคิดว่าถ้าเกิดเรามาอยู่จุดนี้เราสามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้การเติบโตในหน้าที่การงานเราดีกว่าตรงนั้น
การที่เขามาทำงานใน Garena เป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆสำหรับ Artto เพราะเขาได้ทำงานในสิ่งที่ชอบในขณะที่หน้าที่การงานของเขาเองก็เติบโตอย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดดเป็นอย่างมาก
ตอนแรกเนี่ยเป็น POE ครับ Path of Exile ของ Garena ต้องบอกว่าอาจเป็น GM ที่ Garena มาน่าจะประมาณ 5 เกม ความจริงตอนที่เข้ามาก็มีการสัมภาษณ์ก่อนอยู่แล้วว่าเราชอบเล่นเกมแนวไหน ซึ่งตอนนั้นเกมแนวที่เราชอบที่สุดคือพวก MMORPG แล้วก็จะมี POE กำลังจะเปิดเป็นช่วงก่อนเปิดเขาก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวมาลองทำ POE ก่อน ถ้าให้เทียบความสนุกของการทำงานในบริษัทเกมแบบบริษัทอื่นๆนะครับ โดยตรงเนี่ยต้องบอกว่าการทำงานในบริษัทเกมมันมีความสนุกมากกว่านะครับเพราะว่าการที่เราได้มาทำงานที่เราชอบนะครับได้มาเจอเพื่อนร่วมงานที่ชอบในสิ่งเดียวกันนะครับรวมไปถึงธุรกิจเกมเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ มีการเติบโตไวมากๆมีการเปลี่ยนแปลงไวมากๆนะในแต่ละวันนี้เราจะมีอะไรให้ทำมีอะไรให้คิดเยอะนะเราต้องแบบมีความตื่นตัวในการทำงานตลอดเวลามันก็มีความสนุกแล้วก็ไม่น่าเบื่อจำเจนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าจะสนุกอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่างานก็คืองาน น้องๆบางคนอาจจะคิดว่าเป็น GM แล้วดีจังได้เล่นเกมตลอดเวลาซึ่งอันนี้ความจริงไม่ใช่นะครับไม่ใช่เลย
หลายๆคนอาจจะคิดว่าการเป็น GM นั้นมันก็ต้องสนุกอยู่แล้วสิ เพราะงานของเราก็คือการนั่งเล่นเกมกับผู้เล่นทั้งวัน ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเลย
เรารวมๆแล้วกันนะครับคืออาร์ตเป็น GM ที่ทำหน้าที่มาทุกอย่างแล้วนะครับต้องบอกว่าถึงจะบอกว่าเกมมันโตไวแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย เกมหนึ่งก็อาจจะมี GM อยู่ไม่กี่คนเพราะฉะนั้นใน1เกมอะ GM 1คนอาจจะต้องทำหน้าที่หลายอย่างเช่นบางคนอาจจะต้องเป็นเซลล์ด้วยเป็น marketing ด้วยก็มีบางคนเนี่ยต้องทำแบบเป็น product ด้วยแล้วก็ต้องเป็น PM ด้วยก็มีซึ่งอาร์ตจับมาหมดแล้วตอนที่อาร์ตเข้ามาตอนแรกอะด้วยที่เราจบโปรแกรมเมอร์มานะครับเขาก็อยากให้เราเป็นคนแบบ เป็น product เป็นคน test เกมอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็มีทำไม่ว่าจะเป็น เซลล์เพราะเราก็จบ stat มาด้วยนะครับทำ marketing เพราะเราก็เรียนมานะครับทำ community ก็เคยทำนะครับเป็น PM ก็เคยเป็นคือเรียกได้ว่าเป็นหมดแล้ว e-sport ก็เคยทำนะทุกอย่างทำมาหมดแล้วก็สนุกดีเพราะว่าเราได้ทำงานที่หลากหลายนะครับแล้วก็มัน ความจริงไอคิดว่ามันตรงกับสายที่เรียนมากกว่าไปเป็นโปรแกรมเมอร์ตรงๆด้วยซ้ำเพราะเราได้ใช้ความรู้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ การตลาดนะครับstat นะ programming ก็ใช้นะครับรวมไปถึงแบบ การเขาเรียกว่าไงนะ leadership การ management อะไรพวกนี้ก็ใช้หมดเลย
ตอนที่เราได้ทำการสัมภาษณ์ Artto ก็ได้ให้คำแนะนำสำหรับคนที่ตั้งเป้าหมาย อยากจะทำงานเป็น GM ด้วยเช่นกัน
ความจริงถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยอันนี้คือตรงมากๆตรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆมีสายที่อยากไปอยู่แล้วเช่นสมมุติว่าเราอยากทำกราฟิกเกี่ยวกับเกมอันนี้เราก็ไปสาย graphic designer เป็น digital art ไปได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราเห็นว่าแบบเฮ้ยเราอยากทำ marketing อย่างเดียวนะครับเราก็ไปเรียนสาย marketing ได้นะครับหรือว่าเราจะไปเรียน เป็นการสายบริหารก็ได้นะครับเพื่อที่มาเป็นแบบ PM หรืออะไรแบบนี้นะครับแต่ว่า ทุกอย่างอ่ะมันต้องใช้ประสบการณ์ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยอยู่ดีเข้ามาแล้วจะเป็น PM ได้เลยนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ได้เลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่
ตลอดเส้นทางการเป็น GM ของ Artto เขาก็ได้ทำงานมากมายมาหลายต่อหลายเกม ไม่ว่าจะเป็น League of Legends ไปยัน Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายตลอดเส้นทาง
มี PoE ครับ Path of Exile มี Lost Saga ครับ LOL League of Legends นะครับ Blade and Soul แล้วก็ล่าสุด Free Fire ครับตอนนั้นก่อนตอนแรกอยู่ PoE นะครับแล้วก็ Lost Saga มาเปิดเนี่ยซึ่งตอน Lost Saga มาเปิดอะด้วยความที่เป็นคนที่แบบเอ้ยคอสเพลย์แล้วก็ชอบการ์ตูนอยู่แล้ว Lost Saga เป็นเกมที่แบบว่าเอ้ยมีแนวแบบ แนวนั้นประมาณแบบเอ้ยภาพตัวละครน่ารักน่ารักแล้วก็มีแบบว่าการตกแต่งตัวละครการแต่ง skin อะไรเงี้ยเข้ามาค่อนข้างเยอะก็คิดว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดเรามาช่วยทีมนี้น่าจะแบบทำให้เกมมันไปได้ไกลมากขึ้นพอทำ Lost Saga เสร็จปุ๊บก็มีตัว League of Legends เปิดมาสักพักแล้วนะครับแล้วก็ทางผู้บริหารก็เห็นว่าเฮ้ยเรา น่าจะมีความสามารถในการไปทำเกมที่ใหญ่กว่าแล้วก็ตำแหน่งที่สูงกว่านะครับก็เลยให้ไปช่วยทำ League of Legends ตอนนั้นก็เป็นเหมือนกับ มา assist ของโปรดิวเซอร์ของ League of Legends นะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับเซลล์ทั้งหมด แล้วก็เป็น assist ของ manager ด้วย Blade and Soul เนี่ยตอนนั้นก็คือพอทำ LOL มาสักพักแล้วอย่างที่บอกว่าหัวหน้าก็รู้ว่าเราชอบ MMO มาก แล้วก็ Blade and Soul ตอนนั้นเป็นเกม Triple A ที่เกมแรกที่Garena เอาเข้ามาเลยนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะให้อาไปเป็น QA lead ก็คือเป็นหัวหน้า Product Team ในการคุมการ test เกมทั้งหมด แล้วก็การเหมือนกับวางแผนทุกอย่างเกี่ยวกับเกมของ Blade and Soul ช่วงนั้น ตอนแรกที่เริ่มตั้งแต่Blade and Soul ก่อนแล้วกัน คือความจริงตั้งแต่Lost Saga แหละอาเป็นคนที่แบบชอบเล่นเกมกับเด็ก ๆ มากนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรคือแบบต่อให้เราเป็น GM เราเป็นทีมงานเนี่ยเราก็จะแบบลงไปเล่นกับน้องๆ ก็เลยทำให้แบบมีน้องๆบางคนรู้จัก แล้วก็เข้ามาคุยด้วยก็จะสนิทกับแบบผู้เล่นที่เล่นเกมอยู่กว่าแบบ GM คนอื่นๆนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่แบบเราย้ายจาก Blade and Soul มา Free Fire ตอนแรกอันนั้นทำเซลล์หลักๆ แล้วก็เป็นassist manager ของทาง Free Fire assist ของ producer ก็คือเป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ของ Free Fire ด้วย
ถึงแม้การทำงานเป็น GM ให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างการีนาจะดูเหมือนเป็นจุดที่ประสบความสำเร็จที่สุดของเขาแล้ว แต่สิ่งเหล่านั้นดูเหมือนจะยังไม่ตอบโจทย์กับการเข้ามาทำงานในวงการเกมของเขาแบบเต็มที่ จุดที่ทำให้Arttoมีชื่อเสียงมันเริ่มขึ้นในช่วงปลายปี 2019 ในตอนนั้นเขาทำงานในฐานะ GM ของเกม Free Fire มาได้สักพักแล้ว เขาก็เลยลองตัดสินใจทำการสตรีมเกม Free Fire ดูบ้าง เพราะเขาเองก็ชอบที่จะพูดคุยกับผู้เล่นของเกมที่เขาดูแลอยู่เช่นกัน
เริ่มทำไลฟ์ก่อนแล้วค่อยไปทำ YouTube ทีหลังเพราะอย่างที่บอกว่าแบบไอ้ตัดคลิปก็ไม่เก่งทำอะไรก็ไม่เก่งนะครับการไลฟ์เนี่ยมันง่ายกว่าเพราะเราแบบ เราแค่กดปุ่มอะแล้วก็ไลฟ์ก็เล่นได้เลยนะครับรวมไปถึงการไลฟ์เนี่ยมันได้ real time feedback ได้คุยกับผู้เล่นแบบตรงๆ บางทีหลาย ๆ ครั้งมันเราได้ความคิดเห็นแล้วก็ได้เหมือนกับได้รู้ bug ได้รู้อะไรต่างๆก่อน เพราะว่ามีผู้เล่นมาบอกเราในไลฟ์
ถึงแม้ในช่วงแรกๆ ที่เขาเริ่มสตรีมนั้น มันจะยังมีคนดูไม่มากนัก แต่ก็มีผู้เล่นส่วนหนึ่ง เริ่มรู้จักชื่อของเขามากขึ้นแล้วว่า มี GM คนหนึ่งทำการสตรีมเกมโชว์ด้วยนะ ด้วยความที่เกมมีกิจกรรมและอัปเดตอย่างต่อเนื่อง แต่ผู้เล่นส่วนใหญ่กลับไม่รู้ว่ากำลังมีกิจกรรมแจกของ หรือมีอะไรอัปเดตในตัวเกมบ้างแล้วทำให้เขาที่รู้ข้อมูลแบบครบถ้วน เพราะว่าทำงานเป็น GM Artto จึงลองตัดสินใจที่จะทำคลิปลงบน YouTube เพื่อให้ความรู้แก่เหล่าผู้เล่นทั้งหลาย ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ถ้าลองไปดูข้อมูลย้อนหลังแล้วก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า คลิปต่างๆที่Arttoโพสต์ลงไปนั้น ก็ถูกใจผู้เล่นเป็นอย่างมาก เพราะในเดือนธันวาคมปี 2019 เขาได้ยอด Subscriber เพิ่มขึ้นมาเกือบ 12,000 คน ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำ YouTube ไม่นาน สาเหตุที่มีผู้คนมากมาย ชื่นชอบในคอนเทนต์ของเขา ก็คงหนีไม่พ้นการที่ข้อมูลที่เขาทำออกไปนั้น เป็นคอนเทนต์ที่น่าเชื่อถือและหาดูได้ยาก เพราะโดยส่วนใหญ่แล้ว คนที่ทำคลิป Free Fire มักจะทำเพื่อเน้นความบันเทิงมากกว่า แต่คอนเทนต์ของ Artto กลับเป็นคอนเทนต์สาระที่ให้ความรู้แก่ผู้เล่นนั่นเอง นอกจากนี้การที่มี GM ของเกมที่คุณเล่นอยู่ออกมาทำคลิปแบบนี้แล้ว ก็ไม่แปลกใจที่ฐานผู้เล่นของเกมนั้นๆ จะชื่นชอบเข้าไปอีก เพราะเหมือนได้ใกล้ชิดกับทีมงานมากขึ้น ตั้งแต่ตอนนั้น Artto ก็ทำคลิปให้ความรู้ต่างๆ แก่ผู้เล่นเรื่อยมาทำให้ในแต่ละเดือนเขาได้ยอด Subscriber เพิ่มขึ้นมากกว่า 100,000 คนในทุกๆเดือน จนชื่อเสียงของ Artto เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ บน YouTube และในช่วงต้นปี 2020 อย่างที่เราก็ทราบกันดีว่า ทั่วทั้งโลกของเราได้เจอกับวิกฤตโควิด -19 วิกฤตนี้ทำให้ Artto ไม่สามารถไปทำงานในออฟฟิศแบบเดิมได้ เลยต้องมาทำงานอยู่บ้าน เขาเลยมีเวลาทำคลิปมากขึ้น จนในเดือนหลังๆ มานี้ เขามียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ จากเดือนละ 100,000 คน ค่อยๆ เพิ่มเป็น 200,000 คน และ 400,000 คน จนในตอนนี้เขามียอด Subscriber มากกว่า 1 ล้านคนแล้วสำหรับผู้ชมที่ไม่ทราบกัน การที่จู่ๆช่องหน้าใหม่บน YouTube จะมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ จนมีผู้ติดตามเกือบ 1 ล้านคน ในระยะเวลาเพียงแค่ครึ่งปีนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย มันชี้ให้เห็นว่าการทำคอนเทนต์ของ Artto นั้น ถือว่าตรงจุดและตรงกลุ่มเป้าหมายของเขาที่สุด ชื่อเสียงบน YouTube ของเขาก็ทำให้ยอดผู้ชมเวลาที่เขาสตรีมบน Facebook เพิ่มขึ้นเยอะไปตามๆกัน จนในปัจจุบันนั้น Artto ได้กลายเป็น GM ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ อีกจุดที่ทำให้ชื่อเสียงของ Artto โด่งดังขึ้นมา ก็คงหนีไม่พ้นการที่เขาเองเป็น GM ของเกม Free Fire และเกมดังกล่าวมีจำนวนผู้เล่นเยอะอยู่แล้ว ซึ่งในบางครั้งตัวเกมก็มีการโปรโมท Artto ด้วย รวมทั้งสตรีมเมอร์และผู้เล่น Free Fire ที่มีชื่อเสียง เมื่อรู้ว่า Artto สตรีมก็เลยอยากมาเล่นด้วยทำให้มีคนรู้จักเขามากขึ้นไปอีก
มาจากผู้เล่น Free Fire ล้วนๆเลย คือเราสตรีมมันน่าจะมาจาก Facebook หลักๆ เพราะว่าเวลาที่เราสตรีมใน Facebook อะคือบางทีแบบเอ้ย สตรีมเมอร์บางคนที่รู้จักหรือว่าแบบเอ้ยเคยคุยกับเราเนี่ยก็อยากมาเล่นกับ GM ทำให้แบบเวลาที่เราไปเล่นกับเขาเนี่ยก็จะมีคนแบบเอ้ยคนนี้ GM จริงเหรอตัวจริงเหรอทำไมแบบ GM มาเล่นเกมด้วยก็แบบตามมาดูตามมาดูอะไรเงี้ยครับก็ตามมาแบบทั้งสอบถามปัญหา หรือว่าตามมาดูเราเล่นเกมก็ตามนะครับจนแบบเราก็ทำ Facebook ไประดับหนึ่งแล้วก็เลยเริ่มมาทำ YouTube ตอนที่ทำ YouTube อย่างที่บอกว่าก็พยายามแบบหาคอนเทนต์ที่ เป็นคอนเทนต์ที่ผู้เล่นต้องรู้ เป็นคอนเทนต์ที่แบบมีประโยชน์กับผู้เล่นนี่ครับเพราะฉะนั้นก็เลยแบบมีกลุ่มผู้เล่นที่แบบมาติดตามค่อนข้างเยอะแล้วก็เร็ว เพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบ มาตามช่องนี้แล้วแบบไม่โดน clickbait ไม่โดนแบบหลอกให้มาดูคลิปอะไรเงี้ยคือแบบมาดูแล้วมันได้ความรู้จริงๆ มันมีประโยชน์กับเขาจริงๆ บางทีถ้าเกิดแบบเราไปดูในเพจหลักการพูดหรือว่าอะไรมันอาจจะแบบไม่ casual แล้วแบบบางทีน้องๆแบบคิดว่าแบบเอ้ยมันเข้าใจยากเกินไป การที่แบบมาดูที่เพจอาร์ตเนี่ยครับมันจะแบบตรงๆเลยว่าแบบเฮ้ยถ้าน้องอยากได้ไอเทมนี้นะน้องต้องเล่นกิจกรรมนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยครับเขาก็จะแบบอ๋อถ้าเกิดเขาต้องการของฟรีเขาต้องทำอย่างนี้ หรือว่าแบบ ตัวละครนี้ความสามารถจริงๆมันคืออะไรมันควรจะไป combo กับตัวอะไรได้บ้างเนี่ยครับส่วนใหญ่เป็นแบบให้ข้อมูลล้วนๆเลยว่าแบบเทคนิคหรือว่าอะไรก็ตามที่เราเจอมาหรือว่าที่เราแบบมีผู้เล่นสอนเรามาเหมือนกันก็ความจริงช่วงแรกที่มาเล่นนะครับตอนนั้นเล่นกับต้นกล้านะครับยังมีต้นกล้ามีแสนดีนะครับมีน้องวิวคัมแบ็กมีคนนันครีมนะครับแล้วหลังๆมันนี้ก็จะมีแบบ มาเล่นกันอีกเยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าแบบไปดู stream พี่ก็จะเจอแบบเหมือน collab กับสตรีมเมอร์เยอะๆ
นอกจากการเล่นเกมแล้ว Artto เองก็ยังชื่นชอบในการคอสเพลย์เป็นตัวละครต่างๆด้วยเช่นกัน เพราะในตอนที่เขาทำงานเป็น GM เกมอะไร เขาก็มักจะคอสเพลย์เป็นตัวละครเกมนั้นๆ ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของชุมชนเอามากๆ
นานมากๆแล้วน่าจะคอสเพลย์มาประมาณ14 ปีได้แล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีบางช่วงในชีวิตที่แบบโอเคเราเรียนหนักหรือว่าทำงานหนักอย่างเงี้ยก็จะแบบเว้นๆไปบ้างนะครับแต่ว่าเกิดนับตั้งแต่แบบครั้งแรกจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ14 ปีครับตอนนั้นที่เข้ามาคอสเพลย์ก็เพราะว่าแบบ เราชอบตัวละครแล้วก็มีรู้จักรุ่นพี่ที่คอสเพลย์อยู่เขาก็ชวนเราเข้ามาวงการนี้นะครับแล้วก็แบบคอสเพลย์ต่อมาเรื่อยๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าคอสเพลย์ตอนนั้นก็เป็นงานอดิเรกที่สนุกนะครับควบคู่ไปกับการเล่นเกมนะครับแล้วก็ได้งานได้อะไรหลายๆอย่างจากการคอสเพลย์ด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบเดินแบบเล่นหนังก็มีนะครับอะไรช่วงนั้น จนมาถึงแบบปัจจุบันเนี้ยตอนนี้ก็ยังคอสอยู่นะครับตอนนี้ก็จะคอสความจริงก็คอส Free Fire บ่อยมากๆนะน้องๆหลายคนตอนนี้แบบมาตั้งฉายาว่า GM Anime นะครับแล้วก็น่าจะเห็นผลงานอยู่นะครับในเพจ Free Fire ค่อนข้างบ่อยความจริงก่อน Free Fire ก็มีคอสไม่ว่าจะเป็นแบบ Lost Saga LOL The Soul คือทุกเกมที่ทำงานมาก็คอสให้หมดเลยนะครับเริ่มคอสตอนเข้ามหาลัยแล้วครับ
เข้ามหาลัยใช่ไหม
ใช่เพราะตอนเมื่อก่อนนะตอนที่เรียนมัธยมเรียนอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามากรุงเทพตอนเข้าจุฬานะครับ
อืมครับ
แล้วก็เพิ่งรู้จักแบบวงการคอสได้หลังจากที่เข้ามาที่กรุงเทพแล้ว ตอนเรียนคอสเพลย์แล้วก็แบบโอเคกลุ่มที่คอสก็เหมือนกับก็มีคนรู้จักค่อนข้างมากอย่างเงี้ยครับก็ได้ไปแบบเดินแบบของเสื้อผ้าแบรนด์ เป็นแบบแบรนด์ street fashion อะไรประมาณนั้นด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบบงานพวกแบบอนิเมะหรือว่างานเกี่ยวกับญี่ปุ่นเขาจะจ้างเราไปเป็น MC บ้างจ้างเราไปเดินแบบบ้างอะไรแบบนี้ครับรวมถึงหนังตอนนั้นก็จะเป็นหนัง เรื่องการินนะครับก็เป็นหนังที่สร้างมาจากการ์ตูนไทยนะครับเพราะว่าแบบอยากทำโปรเจกต์คนแสดงเพื่อมาตอบแทนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้มีโอกาสไปแสดง
แล้วพอที่เรามาเป็น GM คือเราก็ยัง cos ให้กับเกมอันนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเป็นงานอดิเรกที่เราชอบ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คอสอยู่ครับคอสทั้งการ์ตูนทั้งเกมนะครับรวมพอได้มาทำแบบ เป็น GM เนี้ยบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีคนรู้จักอยู่ในแบบกลุ่มคอสหรือว่ามีแฟนคลับอยู่การที่จะมาคอสเพลย์เพื่อโปรโมทเกมเนี้ยมันก็เป็นการช่วยในด้านการทำงานด้วยช่วยโปรโมทเกมไปด้วย
พอปัจจัยทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นคนที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคนได้ ภายในระยะเวลาสั้นๆ Artto เองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถจัดแบ่งเวลาการเล่นเกม และการใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการที่สามารถทำเกรดได้อย่างดีเยี่ยม การเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำและการทำงานในขณะที่ยังคงเล่นเกมแบบเต็มที่ไปด้วยได้ Artto ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเกมเมอร์เองก็สามารถสัมผัสกับการเล่นเกมได้อย่างเต็มที่ในขณะที่ยังใช้ชีวิตตามปกติได้ด้วย และที่สำคัญเลยคือ คนที่อยากจะทำงานกับเกมเป็นอาชีพนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็น pro player หรือสตรีมเมอร์เสมอไป แต่ยังมีอาชีพอื่นๆ ที่สามารถทำงานคู่กับเกมได้อยู่ด้วย อย่างการเป็น GM ในปัจจุบัน Artto ก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในการเป็นอินฟลูเอนเซอร์อีกคนหนึ่งเลย ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ โดยเฉพาะในวงการเกม Free Fire ซึ่งเราก็คาดว่าในอนาคตเขาจะยังคงคอยสร้างคอนเทนต์ สร้างผลงาน ไม่ว่าเขาจะเล่นเกมอะไรก็ตาม ต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอยากให้เราทำประวัติของใครอีก ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางเรานะครับ
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่แบบ support กันมานะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านก็ตาม หรือว่าเป็นแบบเพื่อน หรือว่าเป็นแบบน้องๆที่เข้ามาดูสตรีมก็ตาม เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีน้องๆไม่มีกำลังใจพี่ก็คงมาได้ไม่ถึงจุดๆนี้นะครับส่วนถ้าอยากจะฝากอะไรถึงคนทั่วไปนะครับ ก็ กลุ่มแรกก็กันก็คือเป็นกลุ่มที่อยากเข้ามาในวงการเกมนะครับไม่ว่าจะมาเป็น GM นะครับมาเป็นสตรีมเมอร์มาเป็นนักแข่งนะครับอยากให้น้องๆนะครับไป ศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับว่าจุดที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยต้องการความรู้ความสามารถทักษะอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวแล้วก็พัฒนาตัวเอง ในการที่เข้ามาสู่จุดนั้น แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราอยากประสบความสำเร็จนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราต้องมีการแบ่งเวลาที่ดีนะครับ อย่างที่บอกว่าอย่างของพี่เนี่ยก็ต้องมีการคุยกับที่บ้านเลยว่าแบบโอเค จะเล่นเกมเท่าไหร่จะทำอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคือการเล่นเกมมาก ๆ ไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จในสายเกมนะครับ เราต้องมีการพัฒนาตัวเองด้วย แล้วก็ต้องมีการพัฒนาความรู้ความสามารถด้านอื่นด้วยนะครับ สำหรับคนอื่นนะครับที่อาจจะไม่ได้รู้จักเกมไม่รู้จักวงการเกม อันนี้อยากให้ทำความเข้าใจแล้วก็เปิดใจรับเกมมากขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันมีทั้งข้อดีของข้อและข้อเสียของมันนะเกมก็เหมือนกันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าเกิดเราสามารถ เรียนรู้แล้วก็เข้าใจตัวเกมได้เนี่ยเราก็จะสามารถพัฒนาข้อดีของมันแล้วก็ป้องกันข้อเสีย